ยิ่งเร็วยิ่งดี วันนี้ 7 กุมภาพันธ์ สมเด็จมาเนตนายกกัมพูชาเดินทางเยือนประเทศไทย อย่างเป็นทางการ จึงเป็นโอกาสดีงามที่ นายกเศรษฐาทวีสิน จะหยิบยกประเด็นความร่วมมือพัฒนาแหล่งพลังงานพื้นที่ทับซ้อนไทย กัมพูชา 26,000 ตารางกิโลเมตร ซึ่งมีแหล่งน้ำมันดิบและหลุมก๊าซธรรมชาติประเมินมูลค่ากว่า 10 ล้านล้านบาทขึ้นมาใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างยุติธรรม ถ้าการพูดคุยเจรจา เศรษฐา ฮุนมาเนตสำเร็จได้โดยเร็ว เราจะมีแหล่งก๊าซธรรมชาติ ปริมาณมหาศาลมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าได้อีกไม่ต่ำกว่า 30 ปี โดยไม่ต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติราคาโคตรแพงให้ปวดกระดองใจ ถ้าจับมือกันได้ประเทศกัมพูชาและประเทศไทย จะมีรายได้จากค่าภาคหลวง และส่วนแบ่งรายได้จากสัมปทานอีกกว่า 100,000 ล้านบาทต่อปี ข้อสำคัญหลุมก๊าซธรรมชาติ แหล่งเอราวัณในอ่าวไทยก็ร่อยหรอลงทุกวัน แหล่งก๊าซธรรมชาติในเมียนมาทั้งแหล่งยาดานา แหล่งเยตากุล ก็ใกล้จะหมดอายุการใช้งาน จึงเป็นไฟบังคับให้นายกเศรษฐาต้องรีบเจรจากับนายกฮุนมาเนตให้ได้ข้อยุติโดยเร็ว เพราะกว่าจะดูดน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้ประโยชน์ได้ต้องใช้เวลาดำเนินการอีกไม่ต่ำกว่า 5 ปี แม่ลูกจันทร์มองว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลกัมพูชากำลังหวานเจี๊ยบอย่างแรง มีแนวโน้มว่าการเจรจาระหว่างนายกไทยกับนายกกัมพูชาจะลงเอยได้ด้วยดี แต่มีเสียงท้วงติงจากฝ่ายความมั่นคงว่าต้องเจรจาปักปันเขตแดนสองประเทศให้เสร็จก่อนแล้ว จึงค่อยเจรจาร่วมพัฒนาแหล่งพลังงานพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล เพราะหากเจรจาแหล่งพลังงานก่อนไทยอาจเสียเปรียบกัมพูชา แม่ลูกจันทร์มองว่าขืนรอให้การเจรจาปักปันเขตแดนให้จบคงต้องรอไปอีก10 ปี20 ปี เพราะกว่าจะตีเส้นเขตแดนได้ทีละคืบทีละศอกต้องใช้เวลาสำรวจสภาพพื้นที่และพิสูจน์หลักฐานกันอีกยืดยาว ฉะนั้นในช่วงวิกฤตก๊าซธรรมชาติ ขาดแคลน ควรเน้นเป้าเจรจาร่วมพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติให้จบก่อน เพราะแหล่งก๊าซธรรมชาติคือปัจจัยหลักที่จะพลิกฟื้นเศรษฐกิจไทย ส่วนการเจรจาปักปันเขตแดนทางบกทางทะเล ซึ่งยักแย่ยักยันมากว่า 70 ปียังมีเวลาเจรจาต่อไปอีกยาวนาน แม่ลูกจันเห็นด้วยกับนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รองนายก และรัฐมนตรีว่าการพลังงาน ที่เสนอให้จัดตั้งบริษัทบริหารกลาง ซึ่งมีรัฐบาลกัมพูชา และรัฐบาลไทยเป็นหุ้นส่วนกัน เพื่อจัดสรรผลประโยชน์จากแหล่งพลังงานอย่างยุติธรรม แม่ลูกจันทร์ย้ำว่าอุปสรรคที่ทำให้การพัฒนาแหล่งพลังงานพื้นที่ทับซ้อนไทย กัมพูชาต้องชักเข้าชักออกมา 20 ปี เพราะไปเน้นเจรจาปักปันเขตแดนเป็นประเด็นหลัก การพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติเป็นประเด็นรอง เรื่องง่ายจึงกลายเป็นเรื่องยากเรื่องสั้นจึงกลายเป็นเรื่องยาวด้วยประการฉะนี้แลเฮย